Local Let's go!
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่แหลมสัก Local Race
แหลมสักเป็นชุมชนที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมผสานทัศนียภาพที่สวยงามและที่สำคัญมีการจัดการท่องเที่ยวโดยชุมชนที่ยอดเยี่ยมมีแหลมสักโมเดลเป็นต้นแบบวิสาหกิจชุมชนและการทำกองทุนชุมชนท่องเที่ยวจึงนับว่าเป็นอีกชุมชนเข้มแข็งเหมาะกับ Office Outing เพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้กับทีมเป็นอย่างยิ่ง
วันนี้ภารกิจที่เราต้องปฏิบัติให้ได้ภายใน เก้าสิบ นาที
Local Let's go!
ภารกิจแรกของ Local Race จะเป็นการเรียนรู้ สาม สถานที่สำคัญผ่านคำใบ้ที่ได้รับในแต่ละที่ตามเวลาที่กำหนด
จริงๆแล้วบรรพชนของพวกโกเนี่ยมาจากฮกเกี้ยนที่แหลมสักตรงนี้เขามาตั้งรกรากเป้าหมายเขาคือจะมาทำการค้าเพราะภารกิจแรก ที่เราจะให้เจอเนี่ย โกมีตัวหนังสือจีนอยู่ตัวนึงคือคำว่าตัวเหอ
เหอมีความหมายว่ารวมกันหรือแปลได้ว่าศูนย์รวมจิตใจเหล่า Q Gen จะแปลโจทย์นี้ได้หรือเปล่านะ
คิดว่าลงน้ำชา
ลงน้ำชาลงลงศาลเจ้าอะไรสักอย่าง
เนี่ยอยู่ในบริเวณนี้
เจอแล้วครับ
เย้
ที่จะไปต่อก็ บังหวาร้อยต่างหู
มันต้องเป็นร้านอาหาร
เออต้องเกี่ยวกับแบบ
แต่เมื่อกี้มีมีร้านที่ยังมั่นใจว่าต้องเป็นร้านกาแฟหรือเป็นคาเฟ่ ไม่ใช่ ร้อยจัง
โพสต์ต่อไปก็สูงสุดแหลมสักแลหวันตกดินครับผม
ต้องรีบไปแล้วเหลือเวลาแค่ยี่สิบนาที
พี่เออยู่ไหน
พี่เออยู่ไหนผมว่าไม่ใช่แล้วแหละไม่มีคนเลยเนี่ย
จุดชมวิวที่สูงที่สุดของแหลมสักอยู่ตรงไหนครับ
วัดแหลมสัก
ที่วัดแหลมสักใช่ไหมครับตรงไปทางไหนครับ
เจดีย์ครับตรงไปเลยครับ
ตรงไปทางนี้เหรอ
ใกล้ไหมครับใกล้หรือใกล้
วิ่งสิเอ๋ไม่ต้องถามแล้ว ไปเร็ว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 
แปดสิบสี่นาที
และรางวัลแห่งความสำเร็จก็คือ วัตถุดิบที่ดีที่สุดของแหลมสักอย่าง lobster สดๆ และมื้อเย็น สไตล์บ๊ะบาย่าหยาแสนอบอุ่น ที่ชุมชนเตรียมไว้ให้กับชาว Q Gen ผ่านวันแรกไป ชาว Office Outing ก็จะได้เรียนรู้ถึงความแตกต่างที่ไม่แตกแยกจากภารกิจแรกของ Local Race ชุมชนวัฒนธรรมสามสายที่ทางชุมชนแหลมสักได้นำเสนอ เผยภาพให้เห็นถึงความหลากหลายของเชื้อชาติ แต่มีเป้าหมายเดียวกัน คือนำชุมชนสู่ความยั่งยืน และรักษาวัฒนธรรมทั้งสามสายนี้ไว้ตราบนานเท่านานนั่นเอง ภารกิจแรกผ่านไปก็มาต่อกันที่ภารกิจเสริมสร้างความเป็นทีม ที่ต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจ และความเข้าใจอันเป็นแก่นของการทำงานเป็นทีม ผ่านวิถีชีวิตริมทะเลในภารกิจที่สอง
หอยเสฉวน
และแล้วทีม Q Gen ก็ร่วมใจกันทำภารกิจ Local Race จนสำเร็จผ่านทั้งเรื่องง่ายและยากที่ช่วยหลอมรวมให้ทีมเป็นหนึ่งเดียวกัน และได้ดื่มด่ำช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองด้วยกัน นี่ก็คงเป็นหัวใจของ Local Race ที่จำลองการทำงานร่วมกัน ผ่านการท่องเที่ยวและเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆ จากชุมชน ซึ่งนอกจากแหลมสักแล้วยังมีชุมชนอื่นๆในกระบี่พร้อมต้อนรับและเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างความเข้มแข็งให้กับทีม แล้วทีมของคุณล่ะ พร้อมที่จะมี Local Outing กันหรือยัง